มันก็ไม่ได้คือไอติมจริงๆมันก็มันนะนะ เอานมล้างอีกรอบเหรอ
ไม่ใช่ว่าเขาปั่นในเครื่องนี้หรือเปล่า
นี่เอานมใส่
เครื่องนี้ทำรสเดียว
นี่เขาเอานมใส่
เออทำรสนี้รสเดียวเปล่าเครื่องเนี้ย เนี่ย
ไม่กำลังผลิตรสนมมั้ง
นี่ป้าไม่มีฝัดก่อนเลยนะ ฝัดฝดไม่มีเลยนะ
หึ
ไม่มีฟลัชไม่มีฟลัชชิ่ง หลังจากฉีดน้ำแล้วไม่มี
ไม่เขาฉีดแค่ข้างนอก
น้ำก็ต้องเป็นน้ำกินเฉยๆมั้ง
เขาฉีดน้ำล้างข้างนอกเฉยๆเขาไม่ได้ฉีดล้างข้างใน
อ่า อ๋อมีท่อตรงนี้เลย
อืม